เขาถามว่าได้เข้าทำงานที่ทำงานใหม่นะ งานเยอะงานยากและที่สำคัญ คนเก่าหวงข้อมูลมากๆ จะทำให้เขาเมตตาเราได้อย่างไรบ้างไหมคะ เขาทำแบบนี้กับทุกคนจนไม่มีใครสามารถต่องานกับเขาได้ต้องลาออกกันหมดค่ะ อืม เรื่องนี้ เรื่องนี้มันเป็นศิลปะล้วนๆเลยนะ คือมันต้องใช้การ คือคืองี้ต้องเข้าใจก่อนว่าคนเก่าเนี่ย เวลาคนที่เขาหวงข้อมูลมากๆเนี่ยนะครับ โดยจิตวิทยาเนี่ยเขากำลังรู้สึกว่า เรากำลังจะไปแย่ง คุณค่าหรือว่าความสำคัญที่เขามีต่อบริษัทนึกออกไหมครับ คนพวกนี้จะเป็นคนที่เขาอยากจะเป็นคนสำคัญ อยากได้รับการยอมรับพูดง่ายๆคือมันมีเรื่องของของเอ่อ เซลฟ์คือการรักในตัวตนเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ ต้องการได้รับการยอมรับ คือในทางจิตวิทยาสมัยใหม่นะเอาพูดถึงสมัยใหม่เนี่ย เขาบอกว่าความต้องการของมนุษย์เนี่ย ถ้าเป็นมาสโลเนี่ยเขาจะพูดถึงอะไรนะครับแบบว่าความต้องการปัจจัยสี่ใช่ไหม physical แล้วก็ขึ้นมาเป็นเรื่องของ safety เป็นเรื่องของความรัก การได้รับความรักแล้วก็เป็นที่ต้องการของใครอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยของเขาจะไปอยู่ในหมวดนี้นะแล้วก็มันจะมีเรื่องของ esteem นะครับการรู้สึกว่าประสบความสำเร็จตัวเองเนี่ยเก่งตัวเองเนี่ยเป็นคนสำคัญ อันนี้ก็เข้าข่ายเหมือนกัน แล้วก็ขั้นที่สูงที่สุดมันถึงจะเป็น self actualization เรื่องของ การที่มนุษย์เนี่ยสามารถค้นพบตัวเองได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย จุดที่สูงที่สุดของเราเนี่ยมันคือการเข้าใจเข้าใจตัวเองนี่แหละ พอเข้าใจตัวเองแล้วเนี่ยมันจะเข้าใจคนอื่นนะ มันมีเรื่องของสติเรื่องของปัญญาอะไรเงี้ย แต่นี่มันฟังดูแล้วมันอาจจะยังอธิบายค่อนข้าง ไม่เคลียร์นักนะมันก็เลยมีนักจิตวิทยาอีกคนหนึ่งนะครับเขาเอาของมาสโลเนี่ยปรับอีกหน่อยหนึ่งเขาบอกว่าไอ้หกหกขั้นเนี่ยนะครับ มันประกอบด้วยขั้นที่ล่างที่สุดเนี่ยเขาเรียกว่า <coughs> เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้ใช้นานละ มันมี ขั้นแรกเขาเรียกอะไรนะดูสิลืม <laughs> ขั้นที่สองอันนี้ขั้นแรกมันก็คล้ายๆกันนะฮะเดี๋ยวนะ อะไรวะเดี๋ยวดิ ดูสิลืมอ่าจะเอางี้มันจะมีเรื่องของ significance คือการเป็นคนสำคัญนะครับ เรื่องของ อ่า connection เดี๋ยวนะอ่าอะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ามันมันจะมีอันแรกนะ ก่อนที่มันจะเป็น variety อ่ะอ๋อ certainty ก่อนโทษทีโทษที certainty นี่คือความ ความ ชัวร์ความชัวร์อะไรที่มันบอกว่า มันได้แน่ๆชัวร์ๆอย่างเงี้ยมันความรู้สึกว่ามั่นคงปลอดภัยนะเขาเรียกว่า certainty นะฮะ แล้วขั้นที่สูงกว่านั้นก็จะเรียกว่า variety variety นี่คือ <coughs> จาก certainty นี่เหมือนกับเรามีปัจจัยสี่พอละเรามีบ้านอยู่ เรามีบ้านอยู่เรามีเงินพอเรามีพออยู่พอกินอะไรเงี้ยนะครับถ้าถ้าเทียบอธิบายให้เห็นภาพแต่คนที่มี variety เนี่ยจะหมายถึงว่าบ้านเฉยๆไม่ได้นะต้องบ้านใหญ่ด้วยนะ ต้องบ้านหรูด้วยต้องบ้านหรูด้วยอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่ามีหลังเดียวไม่พอต้องมีคอนโดในเมืองด้วยอย่างเงี้ยนะมีคอนโดในเมืองไม่พอต้องมีบ้านตากอากาศด้วยอันนี้เขาเรียกว่าแต่มีความต้องการที่มันเยอะเกินกว่า พื้นฐานที่มันจำเป็นปกตินะครับนะจาก certainty มาถึง variety แล้วจากนั้นเป็นอะไรครับเป็น significance คือต้องการความรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนสำคัญนะ ได้รับการยอมรับได้รับการ ใส่ใจนะ ได้ได้รับ ความสนใจใส่ใจเนี่ยคือเป็นคนสำคัญในสายตาคนอื่นนะฮะ จากนั้นก็มาถึงเรื่องอะไรครับมาเรื่อง connection ละนะก็คือ การเชื่อมโยงกับคนอื่นออกไปข้างนอกนะครับนะ จากเดิมทีสามขั้นแรกเนี่ยมันมองแต่เรื่องของตัวเองนะครับ ขั้นที่สี่เนี่ยเริ่มไปคิดถึงคนอื่นบ้างละนะว่าเขารู้สึกยังไงนะ เขามีความต้องการอะไรเขา สุขกาย ทุกข์ใจอะไรอยู่ไหมในตอนนี้อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงกับคนอื่น หลังจากนั้นถึงจะเป็นในขั้นที่มันสูงขึ้นไปนะครับจาก connection ก็จะเป็นเรื่องของ growth นะ growth คือเรื่องของการเติบโตนะเติบโตในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงร่างกายอ้วนขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรนะล่ำขึ้นไม่ใช่แต่เป็น growth ในเรื่องของ ความคิดในเรื่องของจิตวิญญาณนะ เช่นเราเพิ่มเราเรา เรียนรู้ชีวิตมากขึ้นเราเข้าใจงานมากขึ้น เราเรียนรู้จากวิธีการสร้างสัมพันธ์กับคนอื่นมากขึ้น เราเรียนรู้วิธีการอยู่ร่วมกับคนอื่นแม้แต่คนที่อยู่ด้วยยากนะฮะ Six Human Needs ใช่แล้วใช่แล้วคุณเมรินะ อันสุดท้ายเนี่ยมันถึงจะเป็นเรื่องของ contribution เรื่องของการที่รู้จักให้นะเรื่องของการมอบเรื่องของการ คือสละออกอะไรเงี้ยนะฮะเรื่องของการสละออกงั้นจริงๆแล้วจะเห็นว่าถ้าเราเข้าใจไอ้หกขั้นตอนเนี่ยคุณเมริเขียนไว้ให้ในคอมเมนต์ของของ Facebook นะครับนะก็เข้าไปดูในคอมเมนต์นั้นได้คุณเมริดินเนี่ย อ่านะงั้นถ้าเราเข้าใจในหกขั้นเนี่ยเราลองไปเทียบดูว่าคนที่เราจะทำงานด้วยที่ว่าเขาหวงข้อมูลเป็นคนเก่าเนี่ยนะเขาอยู่ในขั้นไหนนะก็พบได้แน่ๆนะหนึ่งคือเขาอยู่ในเขามีความต้องการเขาไปโฟกัสเรื่องของ significance เขาอยากเป็นคนสำคัญแต่เขาขาด connection ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขาอยากจะเป็นคนสำคัญสิ่งที่เราจะให้เขาได้คืออะไรครับ คือทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยสำคัญ นะคือให้เกียรติเขา เวลาเข้าไปคุยกับเขาไม่ใช่เข้าไปพี่คะหนูขอข้อมูลนี้หน่อยอย่างเงี้ยไม่ใช่ เราอาจจะต้องเข้าไปด้วยด้วยชั้นเชิงนิดหนึ่งนะครับมา ชั้นเชิงที่ว่าคืออะไรครับคือเข้าไปแล้วก็ไปสวัสดีไปทำความรู้จักแล้วก็ไปชมเขาครับ ชมคนเป็นบ้างไหมชมชมเก่งๆนะคือแต่ชมด้วยความจริงใจจริงๆคือเพราะว่าเขารู้เยอะไงเขามีข้อมูลเยอะเขารู้เยอะ เราก็เข้าไปคุยกับเขาในลักษณะที่ว่าพี่คะ หนูถาม หัวหน้าหนูถามใครๆเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าหนูอยากจะรู้เรื่องนี้หนูอยากจะเข้าใจตรงนี้หนูอยากมีข้อมูลอันนี้ไม่มีใครที่รู้เรื่องนี้ดีไปกว่าพี่เลยค่ะทั้งบริษัทเนี่ยหนูก็เลยคิดว่าหนูอยากจะมาขอให้พี่ช่วยแนะนำขอให้พี่เป็นที่พึ่งของหนูหน่อยครับเพราะหนูเพิ่งมาใหม่อะไรเงี้ยครับคือทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละนะ เขาเนี่ยสามารถ contribute ให้คนอื่นได้อะไรเงี้ยนะฮะโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะแต่เวลาชมเนี่ยนะครับมันต้องใส่ความจริงใจเข้าไปนะไม่งั้นเราจะรู้สึกว่าตัวเราเองอะตอแหลนะครับนะเพราะฉะนั้นมันมันก็เป็นถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องของศิลปะนะมันไม่ใช่รู้หลักการอย่างเดียวแล้วแบบไปทำแบบแกล้งๆทำแบบ ในใจรู้สึกหมั่นไส้ว่าแหมอีนี่หวงข้อมูลนักอะไรเงี้ยนะเออเราเลยต้องมาตอแหลกับมันอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีกับตัวเราเองนะครับงั้นเราก็มองเขาในเชิงนี้จริงๆว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้มีอะไรผิดมากหรอกเขาแค่เขามีความต้องการเรื่อง significance เยอะนะครับแล้วเขายังไม่ เขายังไม่มี growth อ่ะคือเขายังไม่ได้มี connection กับ growth นะมากพอที่เขาจะรู้สึกว่าเขา contribute ให้โดยที่เราไม่ต้องร้องขอนะครับนะเข้าใจความต้องการของมนุษย์นะโดยการเรียนรู้ถ้าเอาหลักทางพุทธมาใช้นะครับพระพุทธเจ้าจะสอนว่า ถ้าเราเองเนี่ยสามารถเข้าใจความต้องการของตัวเราเองได้นะครับ ว่าตัวเราเองเนี่ยก็มีความต้องการหกอย่างนี้เหมือนกันนะคือเราก็ต้องการความมั่นคงแน่นอนในชีวิตเป็นพื้นฐานเราก็ต้องการความหลากหลายบ้างใช่ไหมมันคงไม่มีใครแบบว่า ยินดีพอใจที่จะใส่เสื้อตัวเดียวแบบเดียว ทุกวันคืออาจจะมีบ้างแหละก็อย่างสมมติเขาบอกว่าไอน์สไตน์นะไอน์สไตน์สตีฟจ็อบส์เนี่ยเขาจะใส่ชุดเดียวชุดเดิมวันไหนๆก็จะใส่ชุดแบบเนี้ยนะออกงานไหนก็จะใส่แบบเนี้ยอันนี้อันนี้เขาก็ไม่มีวาไรตี้เท่าไหร่แต่ว่าอย่างอื่นผมว่าก็ต้องมีอาจจะไม่มีวาไรตี้ในเรื่องของเสื้อผ้าแต่ก็ไม่มีวาไรตี้ในเรื่องของอาหารนะ ในเรื่องของที่อยู่ในเรื่องของ อ่าอะไรนะในเรื่องของ สถานที่เที่ยวก็ได้นะฮะเราก็คงไม่ได้บอกว่า ยินดีพอใจที่จะไป จังหวัดเดียวที่เดียวร้านกาแฟที่เดิมไปอยู่ที่เดียวอย่างเงี้ยตลอดตลอดชาติอะไรเงี้ยนะคงไม่ใช่ใช่ไหมเราก็เคยไปกินที่นี่แล้ว คงอาจจะอยากจะเปลี่ยนยี่ห้อบ้างอาจจะอยากไปเปลี่ยนร้านบ้างเปลี่ยนทำเลบ้างเงี้ยมันก็มีวาไรตี้อยู่แล้วนะครับนะ แล้วก็เราเองก็อยาก มี significance นะครับคืออยากให้คนอื่นเขาเห็นเรามีคุณค่าเห็นเรามีประโยชน์เห็นเราเอ่อ เป็นคนที่ สำคัญในสายตาเขาอะไรเงี้ยอย่างสามีภรรยาอยู่ด้วยกันเนี่ยถามว่า ถามว่า คนเราเนี่ยนะครับหุงข้าวเป็นไหมเป็นนะส่วนมากเป็นทั้งนั้นแหละนะถ้าหุงข้าวนะ ชงกาแฟเป็นไหมเป็นนะ ทอดไข่เป็นไหมต้มไข่เป็นไหมมันก็เป็นแหละนะหัดเอานิดๆหน่อยๆก็ได้แต่เวลาที่มีคนเขาทำให้เราอะ เราจะรู้สึกมีคุณค่ามากขึ้นนึกออกไหมข้าวมื้อนั้นมันจะอร่อยขึ้นแม้ว่าจะเป็นข้าวกับไข่ต้มธรรมดานะ แต่อย่างน้อยมันเป็นข้าวกับไข่ต้มที่แฟนเราทำให้สมมติเนี้ยนะเข้าใจไหมฮะ มันมันอันเนี้ยเขาเรียกว่า significance มันความต้องการลักษณะนี้นะ แล้วตัวเราเองมีอะไรครับเราก็มีความต้องการอยากจะเจริญเติบโตเราอยากจะรู้เข้าใจอะไรมากขึ้นที่มาฟัง เอ่อเซสชั่นถามตามใจตอบตามจริงเนี่ยส่วนมากก็คืออยากจะได้ความรู้ใช่ไหมครับอยากจะได้ความรู้ที่มันเอาไปพัฒนาความคิดสติปัญญาอารมณ์จิตใจเราได้มากขึ้นเนี่ยแปลว่าเรามีความต้องการเรื่อง growth อยู่แล้วนะครับนะ อ่าแล้วก็เรามีความต้องการอะไรอีกเราก็มีความต้องการอยากจะเชื่อมโยงอ่ะโทษทีข้ามเรื่อง connection ไปคือก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะอยู่คนเดียวไปตลอดนะแม้แต่ฤาษีที่เข้าป่าในพระไตรปิฎกเนี่ยก็มีหลายหลายเรื่องนะที่บอกว่าอยู่ในป่าสิบกว่าปีแล้วก็ออกมาจากป่านะทำไมต้องออกมาจากป่าเพราะว่าเพราะต้องการรสเค็มอะไรเงี้ยนะคือจะมาหาเกลือจะมาหา ของใช้จะมาหาอะไรเนี่ย ก็เพื่ออะไรครับเพื่อว่าจะได้มาเจอผู้เจอคนนะอ่าอย่างนี้บ้างนะมันก็มีเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ แล้วเราอะไรเราก็ไม่ได้ชอบอยู่คนเดียวตลอดเวลาเราอาจจะชอบอยู่คนเดียวเป็นบางเวลานะครับผมพูดได้เพราะตัวผมเองเนี่ยเป็น introvert นะจริงๆอ่ะผมเป็นคนชอบมีโลกส่วนตัวผมเป็นคน ทุกวันเนี้ยสังเกตนะ ผมไม่ได้ไปทำ <laughs> ผมไม่ได้ไปทำคลิปแบบ คนอื่นๆเขาอะนะ ที่เขาออกไปพูดบรรยายเรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วก็ทำเป็นคลิปสั้นๆแล้วให้คนอื่นแชร์แชร์กันไป ผมไม่ค่อยไม่ค่อยรู้สึกว่า จริงๆมีคนบอกให้ผมทำเยอะแล้วผมก็ก็อยากทำนะแต่มันยังรู้สึกว่าผมยังยังวางใจไม่ลงตรงนั้นนะนะเออผมรู้สึกว่าการเป็นคนดังเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีมากหรอกนะมันก็มีดาบสองคมของมันอยู่ก็เลยอยู่เงียบๆของตัวเองอย่างเงี้ยอยู่ในที่เนี้ยมีคนตามอยู่เท่านี้ก็ไม่เป็นไรมีคนดูอยู่เท่านี้ก็ไม่เป็นไรนะเอ่ออย่างเงี้ยมันเป็น introvert ผมก็ยังต้องการเชื่อมโยงกับคนอื่นเห็นไหมครับยังยังอยากจะให้คนที่เขาสนใจเรื่องธรรมะ ได้มาฟังได้มาฟังได้มาเข้าใจธรรมะในมุมที่รู้สึกว่ามันจับต้องได้มันเป็นสิ่งที่ชีวิตของมนุษย์ที่ยังอยู่ทางโลกโลกเนี่ยเราสามารถทำความเข้าใจและเอามาใช้ประโยชน์ได้เห็นไหมครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านี่แหละครับมันต้องออก เอ่อมันต้องมีการเชื่อมโยงนะ เอ่อเชื่อมโยงแล้วเติบโตแล้วก็เป็นการให้ครับนะในที่สุดนะชีวิตเราจะไปถึงจุดสูงสุดได้ก็เราต้องรู้สึกว่าให้เราจะรู้สึกว่าเมื่อเราได้ช่วยคนอื่นได้ทำอะไรให้คนอื่นเนี่ย เราอะ เราได้ทำอะไรให้คนอื่นเนี่ยเราจะมีความสุขมากในตอนนั้นนะฮะเรารู้สึกว่าเราบรรลุถึงอะไรบางอย่างเนี่ยก็ต่อเมื่อเอ่อสิ่งที่เราทำสิ่งที่เรา มีชีวิตอยู่เนี่ยมันมีประโยชน์กับคนอื่นได้ด้วยนะเนี่ยเขาเรียกว่า contribution ครับเมื่อเราเข้าใจว่าตัวเราเองเนี่ยมีความต้องการแบบนี้ เวลาเราไปเห็นคนอื่นที่เขามีความต้องการต่างๆเราก็จะไม่รู้สึกเป็นเรื่องแปลก เราจะไม่รู้สึกว่าเขาเป็นคนประหลาดอะไรนะครับนะ มีคนถามบอกว่าเห็นพี่ออกรายการเยอะนะคะสมัยก่อนออกรายการออกรายการกับผมทำเองไม่เหมือนกันนะคือออกรายการเนี่ยคือเขาเชิญไปนะเขาเชิญไปเราก็ เราก็คิดว่าถ้าไปแล้วมันเป็นประโยชน์เราก็ไปนะครับแล้วก็มันมีช่วงแรกๆที่ผมไปออกเยอะเนี่ยเพราะว่าทางสำนักพิมพ์เขา เอ่อเขาเหมือนกับว่าเขาไปติดต่อทางรายการไว้นะครับเอ่อเขาอยากจะ พี อาร์ หนังสือผมนะครับตอนที่ออกธนาคารความสุขอะไรพวกนี้นะ ยุคที่ออกกับอมรินทร์นะเอ่อเรื่องอะไรนะปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กลุ้ม สุขใกล้ๆที่ไม่เคยเห็นอะไรพวกนี้เขาก็ติดต่อนะให้ผมไปออกรายการบางรายการบ้างเพื่อเป็นการโปรโมทผมก็ต้องไปเข้าใจไหมครับ โอเคนะ